จากจังหวัดตากต่อเนื่องที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้กับประชาชนที่กำลังประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอชุมตะบงจังหวัดนครสวรรค์ นายระพีผ่องบุพกิจผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวนห้าร้อยผืนให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอชุมตะบงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรเนื่องจากจังหวัดนครสวรรค์มีอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องโดยในพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สูงนะครับเป็น พื้นที่ของภูเขาจึงทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางจังหวัดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดกองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติได้แจกจ่ายเครื่องกันหนาวไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อย ชิ้นให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวในเบื้องต้นแล้ว